นักศึกษาผ่อนได้ไหมคะ
น้องๆ นักศึกษาก็ผ่อนได้ค่ะ อาชีพอะไรก็ผ่อนได้ ติดบูโรก็ผ่อนได้ นักศึกษาก็ผ่อนได้ค่ะ ถ้าสนใจผ่อนรุ่นไหน สีอะไร iPhone หรือ ไอแพด จะมือ หนึ่ง มือ สอง เรามีให้เลือกหลายรุ่น สนใจผ่อนทักมาสอบถามรายละเอียดกับ ufriend ได้เลยนะคะ แอดมินพร้อมให้บริการ เริ่มผ่อน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
Wow.
ลงทะเบียนก็ง่ายๆ แนบบัตรประชาชน พร้อมกับสลิปเงินเดือน ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือน ใช้รายการเดินบัญชีได้ค่ะ เรามีแล้ว สิบเจ็ด สาขาทั่วไทย แต่เรามีแผนจะเปิดให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด สำหรับใครที่หาร้านผ่อน iPhone ที่เชื่อถือได้ ง่าย ไว ชัวร์ และใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาที่ ufriend เลยค่ะ ได้เครื่องแท้ชัวร์ คิดจะผ่อน iPhone คิดถึง ufriend ทักแชทโปรไฟล์ได้เลยค่ะ